สวัสดีครับ วันนี้ขอนำท่านไปพบกับประเพณีพิธีกรรม และความเชื่อ ในการทำพิธีกรรม ของชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งนะครับ ชนเผ่านั้นก็คือชนเผ่าม้ง ซึ่งพิธีกรรมนี้ มักจะทำกัน เมื่อมีสิ่งไม่ดีปรากฏในครอบครัว การทำพิธีเช่นนี้เนี่ยในภาษาไทยไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าพิธีอะไร แต่ในคำของภาษาม้งเขาเรียกว่าดัวเจ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่ เราให้ผู้เฒ่าผู้แก่ มาไล่มนต์คาถาเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย ให้ออกไปจากบ้าน ให้ขับไล่โรคภัยไข้เจ็บให้ออกไปจากครอบครัว แล้วก็นำสิ่งดีๆกลับมาอยู่ที่บ้าน ในการทำพิธีครับก็จะมีส่วนประกอบในพิธีก็คือสิ่งสำคัญยิ่งก็คือข้าวโพดนะครับ เราก็นำข้าวโพดมาใส่ไว้ในกระด้งน้อยนะครับ เราก็ท่านผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะไร่มนต์คาถา แล้วก็ล่อนข้าวโพดไปเรื่อยๆนะครับ
哦呀，我说的这呢，啊，我是王不娘啊，南农啊，路这当中包做这种哎，户沟户地户热户热说这多多是多不啊喽。哦，连做连干张鸟干狗连做干狗张说这多鸟多多过啊，到我们多这崩靠了哦。哦，做到了，中了到了。
พิธีกรรมที่ได้สนทนาไปเมื่อสักครู่ ก็จะเป็นพิธีกรรมที่เจ้าของบ้านจะออกไปอยู่นอกบ้าน แล้วตะโกนถามว่าด้านใน ทำอะไรกันอยู่ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ทำพิธีด้านในก็จะตอบว่าด้านในกำลังขับไล่สิ่งชั่วร้ายปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ ที่ก่อเกิดแก่ครอบครัวให้ออกไปจากครอบครัวแล้วก็นำสิ่งดีๆกลับเข้ามาในครอบครัว สำหรับในการ ไล่มนต์คาถาในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ก็จะเริ่มต้นด้วยคนแรก คนแรกก็จะเริ่มต้นที่บ้านที่อยู่ปัจจุบันนะครับ เริ่มไล่และย้อนกลับไปเรื่อยๆยาหมู่ตามหมู่บ้านที่เราได้ย้ายมา ย้อนกลับไปจนถึงสถานที่เจ้าบ้านกำเนิด แล้วก็ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขยับลงใต้เรื่อยๆไปสู่ทะเลและไหลลงทะเลไป เมื่อผู้เฒ่าผู้แก่คนแรกไล่มนต์คาถาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป จบเป็นที่เรียบร้อย ผู้เฒ่าผู้แก่คนที่สองก็มาดำเนินการต่อนะครับ ในการทำพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายที่อยู่ในบ้านให้ออกไป ทำไปสองสามคนจนครบจบบริบูรณ์ ในการทำพิธีดัวเจนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วชนเผ่าม้งเนี่ยจะทำในเวลากลางคืน ให้ทุกคนไปไร่ไปนากลับมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ รับประทานอาหารเสร็จก็มืด เมื่อไหร่ก็จะเริ่มทำเมื่อนั้น จะไม่นิยมทำในเวลากลางวัน ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทำไมเวลากลางวันจึงไม่ทำ จึงมาทำเวลากลางคืน แต่ก็คาดเดาไว้ว่าสมัยโบราณนั้น ชนเผ่าม้งมักจะทำมาหากินด้วยการทำไร่ ออกแต่เช้าตรู่ แล้วก็ไปทำไร่กลับมาถึงบ้านก็มืดค่ำ ก็เลยต้องใช้เวลาช่วงกลางคืนที่มืดค่ำ ถึงจะมีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้าน ถึงจะได้มาทำพิธีกัน และเมื่อคนสุดท้ายทำพิธีเสร็จ ก็จะนำข้าวโพดเหล่านั้นแบ่งให้กับญาติผู้ใหญ่ผู้ที่มาทำพิธีไปไล่สิ่งไม่ดีชั่วร้ายออกจากบ้านโดยการใช้ข้าวโพดเหวี่ยงไปภายในบ้าน ผนังบ้าน หลังคาบ้าน ทั่วๆ ให้ขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปจากบ้าน ก็เป็นอันเสร็จพิธีในครั้งนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ